เดี๋ยวไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
แป๊บนึงนะเชอเดี๋ยวไปลืมตาที่น้ำก่อนแต่ตา
ฆาตกรรมมีดสองนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอน้องด้วยนะคะ ว่าเราเล่นกับน้องชื่อว่าเชอร์วินนะคะนี่น้องเราเป็นโมโนโนเกะนะ นารูโตะนั่นแหละนารูโตะไม่ใช่โมโนโนเกะ ทำไมเราอ้วนขนาดนี้เนี่ยเราแบบให้มันผอมเลยนะ แล้วทำไมคนที่เขาผอมมันไม่อ้วนอ่ะ
เออนี่มัน
เนี่ยคนที่เขาก็ผอมมันแต่เราผับให้มันผอมนะวินไปเร็ว ไป เร็ว
วัน by one one by one ไปวัน by one
ว้าเอไปที่ลับกันนะคะทุกคนตรงนี้มันคือที่ลับ
คิตตี้เป็นคิตตี้เป็น
มันไปได้
คิตตี้เป็น
นี่
อีคิตตี้
ให้มันมีคิตตี้ด้วยเหรอ
เออมีดิ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
คนใส่เสื้อคิตตี้อ่ะ
ใส่คิตตี้เหรอ
กดรูปเว้นดิ
คนนี้เหรอ
ไม่ใช่ชอบกดรูปเว้นดิ
อ๋อ
แล้วก็เลื่อน
คนนี้
เออนั่นแหละ ใครเป็นวะ
คนนี้เป็นนะ
ใช่นี่เป็นฆาตกร
เนี่ยคนนี้เป็นค่ะทุกคน เราวงกลมไว้ ทุกคนจะได้รู้
ฆาตกรคนเนี้ย
ใช่คนนี้คือฆาตกร
เนี่ย นายอำเภอพยายามยิงอยู่ เชิญแล้ววงกบแล้ววงกบนายอำเภอด้วย
นี่คือนายอำเภอเอ้ยไม่ใช่นี่คือฆาตกร โร นายอำเภอหายไปไหนคะ
ดูดิคนหนึ่งคนนี้เป็นนายอำเภอทุกคน
เนี่ยคนนี้เป็นนายอำเภอ
เธอพาทุกคนไปดูที่ลับเร็ว
พี่พาไปดูตรงนานแล้ววิน
จริงเหรอ กูจะยิงเธอนะถ้าเธอเป็นฆาตกร
หรือแค่นายอำเภอกับฆาตกรไม่เอา
มันต้องยิงเธอ
ไม่ยิง
มันคือภารกิจ
เอ้ยพี่งอนนะ
มันต้องยิงจริงสี เนี่ยอีนี่
ก็ได้พี่จะให้วินยิงก็แต่ว่าวินไปหยิบไอติมแตงโมไหมพี่เอ้ยไปหยิบก่อรัดไหมพี่
เก่าละกินชิบหาย
เดี๋ยวพี่ไม่เล่นเกมด้วยเลย
เออก็ได้ พี่เองกินเยอะจังเลยวันนี้ ใครแก่ ไม่รู้ ใครแก่เก่ารัดไว้ก็เธอกินไปไง
นั่งกินดีกว่า
ยายทำไมเก่ารัด แต่นะชื่อ
มาแล้วค่ะ โอเค
เธอบอกว่ารอน้องก่อน
เอาไปเลือกแมป
เธอบอกว่ารอน้องก่อนดิ
แต่ต้องรอน้องก่อน
แกมาแล้วเชอมาแล้วไป
มันเป็น เดินไม่ได้อะ
ลุกไหน เดินถ้าเดินไม่ได้ฉันต้อง reset
เพราะเป็นสุด
เธอเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตรงนี้ นี่มันเป็นแบบไหนวะแบบใดวะ แบบใดแบบไหนวะอันเนี้ย เฮ้ยแกนี่คือฉันงงนะ เขาเล่นกันแปลก
เฮ้ยฆาตกรอยู่ใกล้พี่
โอ๊ยนู่นยิงไม่ได้อ่ะ
วินเป็นอะไรในอำเภอ
อ๋อเป็นนายอำเภอยิงไม่ได้
ตายเหรอ
โอ้ตายดิเร็วปืนเร็ว
ในอำเภอภาษาอะไรวะตาย
ไม่ใช่อำเภอ
เอาปืนตรงไหนเอาปืนตรงไหน
เอาปืนที่ตัวนู้นน่ะไม่
ที่ตัวน้องวินอยู่ไหน
เอาเพื่อนมันยิงอยู่เพื่อนมันยิงอยู่โอ้โหเพื่อนตายเลย รอ ก่อน
Just so my eyes
เล่นให้ไหม
ไม่เป็นไรพี่ซ่อนตรงนี้
Even made to be butterfly เดี๋ยวว่าดูฆาตกรให้นะ
ทุกคนว่าซ่อนตรงนี้จะรอดไหมคะ
เธอมันจะไปห้องเธอแล้วอ่ะ มันจะไปห้องเธอแล้วอ่ะ มันจะไปห้องเธออ่ะ
อันนี้คือผู้บริสุทธิ์
เธอมันจะไปห้องเธออ่ะ
ค่ะ
แกมันจะไปห้องแก ฆาตกรมันจะไปห้องแก
ไม่เชื่อ
จริงมันจะไปห้องแก แต่มันออกมาแล้ว โอ้ยตรงนี้ซ่อนได้ด้วย ไม่เคยรู้จากที่ใดมาก่อน เชอเดี๋ยวเชอเลือกแมปนี้ไว้เดี๋ยววุ่นพาไปที่ลับ
พี่อยู่ในที่ลับแล้ว
เชอรู้ป่ะเชอต้องเล่นนานๆถึงเชอจะมีโอกาสเป็นฆาตกรได้
พี่ก็เคยเป็นฆาตกรแล้วนะ
เชอยังไม่เห็นหรอว่าอยากซื้อนี่มาให้นู่นด้วย
อ้าว แล้วของพี่อ่ะ
โอ๊ย ยายบอกว่าซื้อให้พี่เชอแล้วแต่ไม่รู้ ซื้อให้พี่เชอนั่นแหละ ใส่ด้วยกันไงใส่ด้วยกัน ได้ไหนอันนี้ของพี่เชออะ
พี่เจอไม่มีมีแต่ของผู้ชาย นี่เสื้อเด็กผู้ชาย
มันสวยอะ
เดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยกลับซื้อให้
เสื้อดักเต้
มันขายแต่เด็กผู้ชายเดี๋ยวค่อยหา
รอก่อนเดี๋ยวหาซื้อ
รอก่อน
นี่ดูนะมันจะเป็นผ้าบินและเป็นบูมแมลง
ดูนี่
ไม่เห็นบินเลย
ดูนี่นะดูกางเกงพี่ตรงที่มันโบ
ไอ้มึงตั้งกล้องใครวะเนี่ยมึงตั้งกล้องดูใครวะเนี่ยมาดูดิ
เหลือพี่คนเดียวเหรอ
เมื่อกี้มึงตั้งกล้องดูใครวะ ไม่รู้ เหลือหลายคนอยู่หน้า เหลือหลายคนนั่นแหละเหลือแค่ มันเลเวล31แล้วเชอเลเวลอะไรอ่ะ
ดูตรงไหนอะ
เชอต้องตายก่อน
ซื้อเงินดีกว่า
ได้เหรอ หมดเวลา หมดเวลา มันจะได้รอด
เออว่ะ
มันแดงเสือก
นายอำเภอนี่มึง นายอำเภอภาษาอะไรวะ
เออ ชอบทำให้คนอื่นตาย อันนี้ไม่ใช่อำเภออันนี้นายอำเภอ
เลือก map เลือก map อันนี้ง่าย
อีนี่หัวเราะใส่มุ้ยน่ะนิสัยมันดีป่าวะ
อันเนี้ยโคตรง่ายเลยนะ
อีนี่ก็มาผลักกูอีก อันนี้มีที่ลับเดี๋ยวพาไป
ก็ ไปที่รับกันค่ะทุกคน เราจะเจอกันแค่สองตา แล้วก็เจอกันอีกทีพรุ่งนี้
มาดูกันจะเป็นแหละ โอ้
ผู้บริสุทธิ์
นายอำเภอกู มันยิงคนอื่นให้ เพราะมันเป็นนายอำเภอเธอ
แล้วไงต่อ
จะเป็นอะไรอ่ะ
ข้อบริสุทธิ์
กลัวก้องก้องมากเลยนี่กลัวก้องก้องมากเลย
เฮ้ย
ปืนลั่นเธอปืนลั่นปืนลั่นปั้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 นเลย
อ๋อ
นี่เป็นไร
พี่เจอฆาตกรแล้ว
ไหน ใครเธอ
น้องมินตายเหรอ
เออดิยิงเพื่อนผิดไง
ทำไมอ่ะ บ้า
เดี๋ยวพาไปดูที่ลับแบบนี้ เอามาเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวพาไปดูที่ลับ เดี๋ยวพาไปดูที่ลับ
สร้างที่รับเลยไม่ต้องไปดู
นี่ลงไปในนี้ได้แต่ไม่ได้มีแค่นี้นะ
เข้าไปทีวีได้ พี่รู้ตั้งนานแล้วก่อนบินรู้พี่รู้ตั้งแต่ยก ที่มันยังไม่มีโลกนี้
หมอเธอยังไม่เคยเล่นเลยตั้งแต่ตอนนั้นอะ
พี่เล่นก่อน
น้องวินนะเป็นคนเชิญวุ้นเป็นคนไหนเชิญเล่น
ไม่พี่เล่นก่อน
แต่ยุคนี้
ทำไมกันนะ
ฮะ ไม่มีอะไร
วันนี้ไปเที่ยวที่ไหนไม่มาคุยแล้วกัน
แค่โอเชียนแล้วก็
นานเกิน
ว่าสนุกไหม
โซฟากับ เรื่องเลยกับช้า กลับบ่ายด้วยนะ กลับตอนเย็นกลับเย็น เออกลับเย็นเนี่ยจะมืดแล้วแหละ อีนี่เป็นฆาตกรแน่นอนเลย มันไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้ด้วยไอ้คนเนี้ย
โอ้ยวินพี่ตายอ่ะ
ไม่วะ
เราใส่ฆาตกรมันเข้ามาหาพี่ข้างใน
มันเอามีดฟันเธออยู่ ฆาตกรมันเอามีดคิวเชอ มันไปจิ้มกับน้ำมาม่า
ฮะ
อร่อย
ว้ายนำเพอภาษาอะไรว่าเดสมอเรคนแรกเลย
อยู่ไหนอะ ในห้องน้ำเหรอ เป็นไร
ชิบหาย ดูดิ โอ้โห
เกมจะเริ่มใหม่ ผู้บริสุทธิ์ว่ะ
ใช่
น้ำมา แต่วะ ใครเป็นวะ
ไม่รู้แหละแต่รู้ว่าวินตายแล้ว
ยังไม่ตาย
อ่ะเหรอแล้วเมื่อกี้เสียงใครตาย
เพื่อน เชอตายยัง
ไม่เป็นไร
เชอตายยัง อยู่ไหนวะ ไม่รู้ ใครจะคิวกูคิวเลย ขอร้องเลยใครจะคิวกู ใครจะคิวกูคิวเลย มึงที่นี่มัน น้ำคอว่ะ
ร้อยวันตายเราคุณ
ฆาตกร รู้แหละว่าไอ้นี่เป็น อย่าร้อยวันพันปีมึง อีเปรตนี่ ฆ่ากูได้ใส่
อุ้ยพี่ตาย แค่นั้นนะคะทุกคน บ๊ายบาย